ค่ะ วันนี้โมเมขายที่ดินมายืนอยู่ถนนเส้นปทสามศูนย์ศูนย์หกค่ะ ตรงนี้เรียกว่าตำบลชุมพลอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก วันนี้จะพาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆอีกแล้วค่ะ ไปชมกันค่ะ อันนี้ก็คือถนนเส้นปทสามศูนย์ศูนย์หกค่ะ ทางด้านนี้ก็จะไปลำลูกกา ส่วนทางด้านนี้ ทางด้านนี้นะคะ จะไปรังสิตนครนายก ที่ดินของเราอยู่ทางด้านนี้ค่ะ ถนนหน้าแปลงกว้าง เจ็ด เมตรนะคะ แล้วก็ข้างในไปทางด้านในนู่นเลยคือก็หกเมตรประมาณนะคะ ด้านหน้าขนาดสองไร่เศษๆราคาตารางวาละ หกพันห้าร้อย บาทค่ะ รวมค่าภาษีค่าโอนให้ทั้งหมดเลย อ่า ที่ดินของเราน้ำประปาไฟฟ้ามีให้ค่ะ ก็ที่ดินตรงนี้คือเหมาะมากๆทำ อ่า บ้านสวนหรือจะทำโกดังคือเหมาะมากๆ เพราะถนนเส้นปทสามศูนย์ศูนย์หก เดินทางไปได้หลายทางมากๆเลยค่ะ แล้วบริเวณโดยรอบก็มีเพื่อนบ้านนะคะ อยู่คลองสิบสี่ ก็คือห่างจากรังสิตนครนายกประมาณ แปด กิโล แล้วก็ห่างลำลูกกาประมาณ หก กิโลโดยประมาณค่ะ นี่ค่ะ ที่ดินของเราสวยงามมากๆเลย ตรงนี้ก็คือรอแปลงขนาดสองไร่เศษนี่คือล้อมรั้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ล้อมรั้ว ล้อมรั้วคาร์บอยค่ะนี่ค่ะ ตามนี้เลยที่ดินสวยมากค่ะทำโกดังหรือจะทำธุรกิจคือเหมาะมากๆอยู่เพราะแปลงแรกอยู่ใกล้ถนนลาดยางทางด้านนู้นเลยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวัน หรือทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ ที่ดินเป็นโฉนดคุดแดงพร้อมโอนมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับวันนี้โมเมไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหน สวัสดีค่ะ